สวัสดีครับ วันนี้พ่อเนทกับน้องดิฟฟี่ก็จะมาเล่นมายากลกันอีกแล้วนะครับ
ให้ ดูกัน
ให้ทุกคนดูกันอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่พ่อเนทมีนี่นะเหรียญยี่สิบห้าตังค์ใช่เหรียญยี่สิบห้าตังค์
เหลือยี่สิบห้าดัง
เหรียญยี่สิบห้าตังค์เดี๋ยวพ่อเนทจะ เสกให้กลายเป็นเอ่อเอาเอาเหรียญสิบแล้วกันนะเดี๋ยวพ่อเนทจะเสกเหรียญยี่สิบห้าตังค์ให้เป็นเหรียญสิบ นี่นะเหรียญยี่สิบห้าตังค์นะอ่าลุกขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะเอาผ่านลอดนิ้วแล้วกัน ผ่านลอดนิ้วอย่างงี้ ชุบแบบนี้นะ ผ่านรอบนิ้วให้มันกลายเป็นเหรียญสิบนะครับทุกคน ชุบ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  มาแล้วครับทุกคนเหรียญสิบครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีสองเหรียญ
เฉลยกันเลยแล้วกันครับ วันนี้เรามาเฉลยกันเลยแล้วกันน้องดิฟฟี่เฉลยไปแล้วนะเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับจะกลายเป็นเหรียญสิบนะวิธีนี้เราก็ set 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 มือข้างนี้ไว้ก่อนเอาเหรียญไว้อย่างนี้นะ แนบอย่างนี้พอเรามาอย่างนี้มันจะมองไม่เห็นใช่ไหม ทีนี้เราก็มาจะให้เหรียญยี่สิบห้าตังค์มาอย่างนี้นะทำเป็นจะจะทะลุ่จุ๊บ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 แล้วก็
ใช
หยิบเอาเหรียญสิบออกมาอย่างนี้
ใช่
ให้มันกลายเป็นเหรียญสิบนะครับทุกคนลองเอาไปเล่นกันดูก็ได้นะครับ เอาไว้เล่นให้
เด็กๆดู
เด็กๆโอ้โห
พี่ๆน้องๆ
เอาพี่ๆน้องๆได้เหรอ โอเคถ้าใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องดูพี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย